นี่คืออีริน่า มารีนา และแคทยา ผู้หญิงยูเครนสามเจเนอเรชันจากครอบครัวเดียวกัน บ้านเกิดของพวกเธอคือที่เมืองมิโคลายิฟทางตอนใต้ของยูเครน แต่สงครามที่เริ่มขึ้นเมื่อสองปีที่แล้วหลังรัสเซียเปิดฉากรุกราน ได้ทำให้พวกเธอต้องลี้ภัยออกจากบ้านเกิดมาอาศัยอยู่ในกรุงเวียนนาของออสเตรีย เป็นเวลาหลายเดือนหลังเดินทางถึงออสเตรียที่ครอบครัวนี้ต้องเจอกับปัญหาที่อยู่อาศัย และมารีนาผู้เป็นแม่ถูกปฏิเสธรับเข้าทำงานอยู่หลายครั้ง แต่ท้ายที่สุด เมื่อเธอได้งานที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งในกรุงเวียนนา ทั้งสามคนก็สามารถย้ายเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของตัวเองเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
And uh, all people who move to another countries really
มารี นาเคยทำงานเป็นผู้อำนวยการฝ่ายจัดซื้อของบริษัทแห่งหนึ่งเมื่อตอนอยู่ในยูเครน
do not know what will be in future.
เธอบอกว่าชีวิตในออสเตรียของเธอต้องเริ่มจากศูนย์จริงๆ ตอนมาถึงเธอไม่รู้ภาษาเยอรมันแม้แต่คำเดียว มารีนาเริ่มงานที่ฝ่ายเบเกอรี่ของซูเปอร์มาร์เก็ต ก่อนได้รับเลื่อนขั้นให้เป็นหัวหน้าพนักงานเก็บเงิน เมื่อมองย้อนกลับไป เธอรู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่ได้พยายามทำมาตลอดสองปีที่ผ่านมา มารีนาบอกว่าแคทยา ลูกสาวของเธอกำลังเตรียมตัวเพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัย ส่วนแม่ของเธอก็มีเพื่อนใหม่ทั้งชาวออสเตรียและยูเครน ชีวิตใหม่ที่ออสเตรียตอนนี้จึงถือว่าน่าพอใจ
I'm uh, very proud of my daughter uh, because uh, next year uh, she will have her Matura, and after this uh, she will enter university. It was really my dream, my the biggest uh, my dream, um, uh, to make everything for her to realize her in her life. Uh, uh, my mother is um, also a very happy person, I think, because uh, she plays volleyball, uh, she finds her uh, volleyball team here, and uh, she m- uh, met new friends, also Austrian, and she met uh, other Ukrainian people uh, with whom she uh, came uh, come to museums, uh, some, some sport events, some theaters. <clears throat> So I think in general our life is uh, really very successful, and um, we are happy uh, that we can reach uh, such level in two years.
ไม่ต่างจากชาวยูเครนอีกจำนวนมากที่ต้องลี้ภัยไปยังประเทศอื่นหลังเกิดสงคราม มารีนารวมถึงแม่และลูกสาวของเธอ ต่างก็เคยหวังว่าจะได้กลับไปยังยูเครนเร็วที่สุดเมื่อสงครามยุติลง แต่จนถึงตอนนี้ผ่านมาสองปีแล้วก็ยังไม่เห็นความเป็นไปได้ โดยในเมืองมิโคลายิฟบ้านเกิดก็ยังมีการโจมตีเกิดขึ้นต่อเนื่อง นี้ทำให้ความหวังของมารีนาที่จะกลับยูเครนเลือนรางมากขึ้นทุกที
Today was uh, my um, native city was under their um, attack. So I think that um, the future of Ukraine now is um, not clear. Um, I think the war will not be stopped in one year or two years. And it's very, very hard work. Um, and uh, all people who move to another countries really uh, do not know what will be in future. I can't, I can't say.
ขณะที่แคทยาบอกว่าเธอคิดถึงพ่อ พี่ชาย และเพื่อนๆที่ยังอยู่ในยูเครนมากที่สุด แต่ก็รู้สึกเศร้าใจ เพราะรู้ว่าบ้านเกิดของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
Uh, things that I miss the most are um, my friends, my family. Uh, my dad is in Ukraine, my brother is in Ukraine, my grandmas are in Ukraine. Some of my friends are abroad, uh, so I can probably meet them, but it's not that easy. Uh, I have school, I have to stay here to help uh, my family. Um, I miss um, places in Ukraine too. Um, I just uh, feel bad that it would not be as good as it was. It, it would never be as it was.
ข้อมูลจากสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ระบุว่า สงครามที่เกิดขึ้นทำให้มีชาวยูเครนราว หก ล้านคนลี้ภัยอยู่ทั่วยุโรป นี่ถือเป็นการอพยพครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมา เยอรมนีและโปแลนด์ให้ที่ลี้ภัยชาวยูเครนมากที่สุด โดยมีผู้ลี้ภัยยูเครนอยู่ประเทศละประมาณ หนึ่ง ล้านคน ส่วนในออสเตรียมีผู้ลี้ภัยชาวยูเครนอาศัยอยู่ประมาณ แปดหมื่น คนเจ้าหน้าที่ขององค์กรช่วยเหลือผู้ลี้ภัยเดียอาโคนีในออสเตรียบอกว่ามีผู้ลี้ภัยยูเครนหลายคนตัดสินใจแล้วว่าพวกเขาจะพยายามลงหลักปักฐานในออสเตรียระยะยาว หลังตั้งหน้ารอคอยกลับบ้านมานาน โดยไม่รู้ว่าเป็นไปได้หรือไม่ อย่างไรก็ตามการปักหลักในออสเตรีย หรือแม้แต่ประเทศยุโรปอื่นๆระยะยาวก็ไม่ใช่เรื่องง่าย นอกจากเรื่องภาษาแล้ว ยังมีความท้าทายเรื่องค่าครองชีพจากบิลค่าพลังงานที่สูงขึ้น อัตราเงินเฟ้อเพิ่มสูงขณะที่มติของสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ในการให้ความคุ้มครองชั่วคราวแก่ชาวยูเครน ซึ่งเปิดทางให้ชาวยูเครนเข้าถึงตลาดงาน บ้าน ตลอดจนความช่วยเหลือทางการแพทย์และสังคมในสหภาพยุโรป จะสิ้นสุดลงในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบห้
Okay, so basically the situation is like this. People are trying to find a way how they can stay in Austria and trying to build their future here. So there is a lot of focus on learning German. Also, the question with housing is a big question because people are trying to get a foot into the rental apartment market, which is not so easy, and they're trying to find jobs so they can sustain themselves and stay here in the long run. But uh, there's also one question that is still pending. It's how long are they going to have a status that allows them um, the access to the labor market and also to stay legally in Austria, because at the moment their status expi- expires on the third of March two thousand twenty-five. So in about one year and a bit, and we just don't know at the moment what will come afterwards.
สงครามที่ยืดเยื้อทำให้มีความเป็นไปได้ที่ผู้ลี้ภัยยูเครนจำนวนมากขึ้นจะตัดสินใจเริ่มชีวิตใหม่ในต่างประเทศ ซึ่งนี้น่าจะสร้างความกังวลให้กับทางการยูเครนไม่น้อย โดยเฉพาะเมื่อคิดว่าในวันหนึ่งข้างหน้าต้องมีการฟื้นฟูประเทศหลังสงคราม ยูเครนมีวิกฤตโครงสร้างประชากรอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนเกิดสงครามรุกรานโดยรัสเซีย กว่าสามทศวรรษหลังเป็นเอกราชจากสหภาพโซเวียต ยูเครนประสบปัญหาจำนวนประชากรลดลงต่อเนื่อง จาก ห้าสิบเอ็ด ล้านคนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เหลือประมาณ สามสิบเจ็ด ล้านคนในปี สองพันสิบเก้า โดยอัตราการเกิดต่ำและการอพยพย้ายถิ่นของแรงงาน ถูกมองเป็นสาเหตุหลักของการลดลงของประชากรยูเครน ขณะเดียวกัน ยูเครนยังเป็นสังคมสูงวัยอย่างรวดเร็ว มีสัดส่วนประชากรสูงวัยที่คิดเป็นร้อยละยี่สิบห้าของประชากรทั้งหมดเป็นอย่างน้อย สงครามเต็มรูปแบบที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ทำให้หน่วยงานสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติประเมินว่า จนถึงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว น่าจะมีพลเรือนยูเครนเสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย หนึ่งหมื่น คน ส่วนรายงานของ The Center of Eastern Studies ในกรุงวอร์ซอของโปแลนด์ระบุว่า ในทศวรรษหน้า จำนวนประชากรของยูเครนอาจอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบห้า ล้านคน และภายในปี สองพันสามสิบ ยูเครนน่าจะเป็นหนึ่งในสังคมสูงวัยที่สุดของยุโรป โดยต่อให้การสู้รบจบลง ผลกระทบก็ยังอยู่ เพราะน่าจะมีประชากรจำนวนมากที่พิการจากการบาดเจ็บ ตลอดจนปัญหาสุขภาพจิตจากการเผชิญความรุนแรงของสงคราม แนวโน้มเหล่านี้หมายความว่า ยูเครนไม่พร้อมสูญเสียประชากรกว่า หก ล้านคนที่ลี้ภัยไปยังประเทศอื่นอย่างถาวร หากต้องการกำลังแรงงานและผู้บริโภคในการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศอย่างเต็มที่หลังสงคราม สถาบันวิจัย The Center of Economic Strategy ในยูเครนประเมินว่า จี ดี พี ต่อปีจะลดลงร้อยละ สองจุดเจ็ด ถึง หกจุดเก้า หากยูเครนสูญเสียประชากรไปราว หนึ่งจุดสาม ถึง สามจุดสาม ล้านคน ขณะที่ผลสำรวจของบริษัทวิจัย Gradus Research เมื่อเดือนตุลาคมพบว่า ร้อยละ สิบแปด ของผู้ลี้ภัยยูเครนต้องการอยู่ในต่างประเทศต่อไป เพิ่มขึ้นจากร้อยละ แปด เมื่อปีที่แล้ว จะทำอย่างไรให้ชาวยูเครนที่ลี้ภัยไปต่างประเทศตัดสินใจกลับมาเมื่อสงครามจบลง เพื่อเป็นกำลังในการฟื้นฟูประเทศนั้น จึงกลายเป็นเรื่องสำคัญสำหรับรัฐบาลยูเครน โดยเฉพาะชาวยูเครนที่เป็นแรงงานมีทักษะ และสามารถเติมเต็มความต้องการของตลาดใน อี ยู ได้เช่นกัน ขณะที่นักวิเคราะห์ในยูเครนต่างมองไปในทางเดียวกันว่า ความปลอดภัยคือเหตุผลอันดับแรกของผู้ลี้ภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีลูก หากไม่มีสัญญาณว่าการสู้รบจะยุติ ก็หมายความว่าโอกาสจูงใจคนเหล่านี้กลับประเทศ ยิ่งริบหรี่ลงทุกที
หากชื่นชอบคอนเทนต์ของเราฝากแฟนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนสำหรับคอนเทนต์ใหม่นะคะ และหากต้องการสนับสนุนช่องเราสามารถกด Super Thanks ด้านล่างคลิป หรือว่ากดสมัครเป็นสมาชิกที่หน้าช่อง YouTube ของช่องรอบโลก by กรุณา บัวคำศรีเพื่อรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมแบบ Exclusive ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันค่ะ